เอาแล้วพี่ไม่มีหูเหรอเอาแล้วหูพี่ไปไหนอะ
บอดมือแสงดิ
หูพี่หาย
<laughs> ไอ้เชี่ย
อยู่บนหัวผมไงพี่
หมาหูหาย
<laughs>
เอาละครับวันนี้เราอยู่เกม
ใช่แหละ
Survive of the Killer นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นหนีจากฆาตกรกันนะครับเอาชีวิตรอด
อยากเป็นใช่ไหม
เฮ้ย
พี่ไอเป็นพี่ไอเป็นพี่ไอเป็นเฮ้ยพี่ยา
เฮ้ย ย่าเป็น ย่า
พี่คอสเพลย์พี่ยาเนี่ยว่ะ
ง่ายแล้วเราง่ายแล้ว
เฮ้ย
สบายแล้วพวกเรา
ชิวแล้วย่ากูว่าไป
สบายแล้ว
อ๋อคุณบอกว่าง่ายนะครับ
เลยกู
อุ้ย
<coughs>
เดี๋ยวรวมตัวกันก่อนดีกว่าเรารวมตัวกันก่อนดีกว่า
ได้ไอ้ย่ารู้ดิอย่างนั้นนะแล้วเราบอกลงตัวที่ไหนพี่เจอแบ็คแล้วเจอแบ็คแล้ว
เอ่อ
โอ้โห
อย่างหลอนเลย
ไป
เชี่ย
พี่
วิน
มาแล้ว
หลัง
เฮ้ยโอเค
ใช่
เราไปไหนดีอะ
เกิน
เชี่ยเพื่อน เฮ้ยดาวไปสองคนแล้วเฮ้ยเราไปช่วยเพื่อนไหม
รถ
ย่ามา
พี่ไอ้มาทำไม
โทษที
พี่
โทษทีกูไม่รู้วิน
<laughs>
ไม่รู้
ไปนู่นแล้ววินมุ่งแล้ววินมุ่งแล้ว
มา แล้วเพื่อนเราตายแล้วเหรอ
อุ้ยเฮ้ยตรงเมื่อกี้อยู่ได้พี่
โอ้มันชุบกันแล้วมันชุบกันแล้วมันชุบกันแล้ว
วินลูกโป่งมึงโผล่มึงแอบตรงไหนก็ไม่ได้เดี๋ยววินเพื่อนแม่ง
เชี่ยแล้วเพื่อนเราจะตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ยับเลยใช่ใช่เพื่อนตายแล้วตายไปหนึ่งแล้วนะ
อุ้ยตายแล้วตายแล้วหนึ่งตายแล้วหนึ่งตายสองไม่น่าทันไม่น่าทันไปตรงไหนแบ็คประตูปะ
ไม่ทันแล้วเลือดแค่นั้นลงไปถึงไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
อยู่ไหนกัน
อ่ะ
โอเค
แม่ย่ากูเองกู
เฮ้ ย
ไว้ชีวิตกู
เชี่ยสวนกูสวนพี่ไปพี่ ขาดทำไม
เอ
เชี่ยกูสวน
อ
หลอกฆาตกรหลอกฆาตกรอยู่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อย่า กูตาย
ช่วยด้วยแบ็คช่วยด้วย
กูตายย่าไว้ชีวิตกูได้ไหมให้กูได้เล่น
อยู่ อยู่กันเป็นแก๊งๆเลยนะ
สวนกูสวน
อย่าให้กูได้เล่นไว้ชีวิตกู
โอ๊ย แบ็คไปแบ็คไป
กำลังหลงหาประตูก่อนอยู่ไหนวะ
อ่ะตรงนี้แหละพี่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละแถวนี้แหละแถวนี้แหละ
พี่ไออยู่ไหนวะพี่ไอ นี่ผมว่าผมจะพาพี่ทำอย่างนี้ไปตอนแรกอ่ะอุ้ย
เหลือสามเหลือสามเหลือสาม
เหลือ 3 คนเหลือ 3คน
ไหนพี่ไอ้ผมมาแล้วเนี่ยที่เดิม
เฮ้ย อย่า
เชี่ยหัวขมำ
แม่งมาทางหลัง
พี่ดูแต่ข้างหน้าเหรอวะ พี่ผมพี่หลบผิดฝั่งวะพี่
แม่ง
ไม่เนียนแหละ
แต่มีคน
เพื่อนชุบ
แอบอยู่เหมือนกันแต่มีคนแอบอยู่เหมือนกันเว้ยเหลือ2คนพี่เหลือ2 คนเอ้ยทางออกเว้ยรอดว่ะเฮ้ย
แล้วกูรอดด้วยนะแล้วกูรอดนะกูรอดย่ากูรอด
เฮ้ย
จบแล้วรอด 3 คน
เหลือคนนึงพี่เหลือคนนึงพี่ย่าเหลือคนนึงเหลือคนนึง
ไม่เหลือแล้วนะ
ยังเหลือผมดูอยู่
เหลือผมดูได้
มันวิ่งอยู่ไหมหรือมันยืนนิ่ง
มันวิ่งหาทางออกเหมือนกันมันมีทางออกกี่ทางอ่ะพี่ก็ไปดักเลยอ่ะได้ผมเอาเลย
วิ่ง เฮ้ยมันทางเอาแล้วพี่ยาจบละ
จบแล้ว
มีทางออกแล้ว
ไปแล้วเหรอเฮ้ยมันออกแล้วมันออกแล้ว
โอ้โหอีกแล้ว
เห็นไหมไม่ได้ดูมันล็อกดิมันสามสล็อตน่ะ
เฮ้ยพันไม่ได้ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอีก
เฮ้ย
เฮ้ยย่า
แล้ว
พี่ยามันผีแล้ว
พี่ยา
น้องชายไปแล้วกู
ชี้รอผมด้วยรอผมด้วย
ไปแล้วกู
ใครเจอผมบอกผมด้วย
ผมจะเก็บพวกพี่ๆไว้กินตอนหลังนะครับ
ได้เลยครับ
มีคนล้มมีคนล้มเฮ้ยพี่ยากูไปแล้ ว
โอ้ย
พี่ปล่อยผมไปพี่อย่าทำร้ายผมเลย
หยอกหยอก
เฮ้ยวินน้องชาย
ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
เราเล่นเอาแต่
ใช่ใช่ใช่เฮ้ย
เชี่ย พี่ไปพี่
อย่าอย่า
ไปแล้
อย่ากูล้มแล้วย่ากูล้มแล้วกูล้มแล้วกูล้มแล้ว
ว
ช่วยกันดี
วินน้องชายอย่าไปแล้ว
โอเคโอเคพี่โอเคโอเค
ดู
ย่ามึงฆ่าคนบ้างเถอะเหลือโคตรเยอะเลยนะ
มันดิ
ฆ่าไปแล้วพี่
เอ้ย
เฮ้ย
โอเค
พี่ทางออกทางออกพี่
เอาไงเอาไง
หาทางออกหาทางออกไปทางออกเลยไปทางออกเลย
ผมบอกได้แล้ว
ไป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 
เอ๊ะ
เชี่ยอยู่ไหนวะทางออกอยู่ไหนวะ
พี่ใหญ่
นี่
นี่
อยู่ตรงนี้ดิ
วินข้างหน้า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 
ไป เชี่ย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 
กูโดนดักหน้าทางออก
เฮียทางออกเฮีย
อยากไอ้เหี้ยเลย
ไอ้แบล็คเป็นฆาตกร
โอ้ทำไมผมนั่งอยู่ตรงจุดเริ่มต้นนะพี่
มาแล้ว
อุ้ย
มัน
จ้า
เดี๋ยวมันก็ให้เข้ามาไป
มึงไม่มีทางที่เห็นกูแบ็ค
แบกพี่เองแบกพี่เอง
เฮ้ย
ก่อน
ผมฆ่า
โอ้ย
ใจเย็น
คนฮ่าฮ่า
เหี้ยลูกสองเลย
ฮ่า
เฮ้ย
แบก
ฮ่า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 
มันเอาเลยว่ะเฮ้ยอย่าเฝ้านะเว้ยอย่าเฝ้านะ
ให้ชีวิตพี่เถอะ น้องใจ
ฮ่าฮ่าฮ่า
แบกก็ต่อรองกันได้
เฮ้ยใครแม่งยุบเพื่อนครับอย่ายุบ
กูไปแล้ว
อย่ายุบอย่ายุบกันครับอย่ายุบกันครับ
เอาพี่ไอ้ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วไปฟันกูไม่เลี้ยงเลยเฮ้ย
พี่ไอ้คิดว่าไงวะมันจะฆ่าผมได้ปะพี่
เอ๊ะ
กูโคตรเนียนแบ็คกูบอกมึงหาไม่เจอแน่นอนชาติเนี้ยกูแค่นี้ก็พอ
ไอ้คิดว่าไง
เฮ้ย
และ
ถึงมึงจะเห็นกูมึงก็ฆ่ากูไม่ได้แบ็คกูพูดอย่างนี้ดีกว่า
อยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้ย
มันบอกว่าถ้าฆาตกรยังเดินไม่ตรงเลยตายได้ไงเนี่ยดูดีกวนตีนด้วย
เฮ้ย
ไหนวะ
ยามเกิน
ฆาตกรเดินไม่ตรง
ท็อปยังโหด
เอ้ยถึงเวลาจะออกแล้วเว้ย ใกล้ทางออกแล้วเว้ย
เอาวินลุย
ทางออกมีสองทางทางออกมีสองทางจะต้องไปที่ทางออกเขาพี่สวนแล้วกูจะไปได้ปะ
อยู่นี่แหละ
ไอ้ยาโดนไอ้ยาโดน
เชี่ยเชี่ยเชี่ยกูจะไปไหนดีวะ
นี่เลย
เฮ้ยบ้า
วินสู้เขาไม่ใช่ไม่ใช่ไปแล้วเขียไปเฉย
ทางออกอยู่ไหนวะ 30วิ 30วิ30วิ
วันนี้ใครก็ไม่รู้กูฆ่าหมด
ไป
มันได้
20วิ20วิ
อีกนิดเดียว
กูโดนดักทางออกอีกแล้วเหี้ย
โอ้ยนิดเดียว
มีการหนึ่งหนึ่งด้วยโอ้โหเลอเหอ
1-1อะไรอะ1-1จังคือเหี้ยมันต้องเล่นเกมฟีฟายไปก่อนแล้วเนี่ยเหรอพี่ ท้า1-1ท้า1-1เกมนี้เนี่ยนะสัตว์
แพ้นมผงแน่ๆเลยดูจากหน้าแล้วเนี่ย ตอนเด็กแพ้นมผงแน่ๆเลยไม่ดื่มนมแม่
ร่างกายเป็นเด็กแต่ว่าหน้าเป็นผู้ใหญ่เฉพาะหน้านะเฮีย
เออ
เฉพาะหน้า
โอเค
พี่อย่างผมมีที่ เอ้ยไปปะ
อุ้ย อุ้ยดาวสองดาวสอง
เองได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้เนี่ย
พี่ไอไปช่วยเพื่อนไหม
ไป
ไปพี่ไปพี่ไปผมเชื่อในตัวพี่ไว้จริง
เดี๋ยวพี่ตามเองเดินนำเลย ไปแบ็คไป
ได้เลย
ไปเลยพี่มันต้องเป็นพี่เท่านั้นเว้ยพี่คือฮีโร่พี่
พี่ใหม่แล้วพี่เมื่อกี้ใหม่แล้ว
ช่วยได้แล้วช่วยได้แล้วช่วยได้คนหนึ่งช่วยคนหนึ่ง
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เนี่ยพี่แอบ
อีกคนนึงพี่คนนึงพี่คนนึงพี่
ทันเหรอ
ทันพี่
เนี่ยแบ็คพี่
โอ้โหฆาตกร
ทัน
แบ็คลงตรงนี้ดิ
อยู่หน้ากู
ผมไปช่วยเอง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 
ฆาตกรอยู่หน้ากูไปช่วยมาช่วยก่อน
เพื่อน
เฮ้ย
เอ้ยเนียนจัง
แบ็คอย่างเนียนเลย
โว้ยหมาป่า
ผมแอบแล้วครับ
มาป่า
ใจเย็นน้องชาย
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เป็นฮีโร่เลยสัตว์
โอ
โอ้ย
้
3 2 3 3
ได้ทั้งวันนะครับ
เออทั้งวันนะครับผมกับพี่
ชุบผมพี่ชุบผม
ช่วยได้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 วิ่งไปวิ่งไปวิ่งเข้าไป
พี่ไปพี่
นัวตรงไหนวะน่ะ
ไปก่อนไปก่อน
30 วิสุดท้ายประตูจะเปิดโอ้ยพี่แฟนพี่มาพี่
ประตูอยู่ไหนนะ
เฮ้ยแฟนมึงนั่นแหละ
<laughs> แฟนพี่นั่นแหละ
แฟนมึงมา
วิ่งวิ่งอยู่
เฮ้ยพี่ประตูเปิดพี่ประตูเปิดไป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  ไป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  let's go let's go เฮ้ยประตูเปิดข้างๆเราเลยพี่เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ผมวิ่ง
พี่เอาแฟนพี่มาด้วยเอาแฟนพี่มาด้วย
ไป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  ต่อแล้วไม่ใช่
หายแบ็กก่อน
ลา
สืบ
ลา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 
อย่ายุ่งกับกู
อุ้ยเหี้ยเอ้ยนี่ก็นึกว่าผีโอ้โห
ใจหลายทีแล้วเมื่อกี้
เชี่ยผมจุกดีจัดเลยผมชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนโอเค
สวยแล้วพี่ชาย
ฆาตกรติดบั๊ก
ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วเด้
มาแล้วครับเฮ้ยทางออกเขา
อ
เฮ้ยทางออก
ยาก เอาไงออกทางไหน
ซ้ายพี่ออกซ้ายออกซ้าย
เดี๋ยวกูเจอวินแล้ว
โอ้โหรอด
วิ่ง
รอดรอดเยอะจัดรอดเยอะจัด
เย
วิ่งแล้ว
้เย
กูไล่
้
ไอ้มันอยู่อีกประตูนึงพี่ผีอ่ะ
อ๋อนี่กูอยู่ประตูนี้กันหมดเลยนะที่จริง
เดี๋ยวมันก็เดินมาเวลาประตูเปิดแล้วมันจะเห็นตำแหน่งคนทุกคนเลยเฮ้ย
เฮ้ยมาไปไปไป
เหี้ยเขาแล้วกู
ไปไปไปเอา กูตาย
เออ
ใครขวางกู ไม่เข้าหัวกันหมดขวางทางกัน
เฮ้ยมันมาพี่มันมา
เฮ้ย
เชี่ยมันอยู่ห้องนั้นมันอยู่ห้องนั้นมันอยู่ห้องนั้น
อ๋อมันอยู่ห้องบนหัวเราใช่ไหม
อยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ข้างบนข้างบนฝั่งข้างบน
น่าอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
พี่อยู่ข้างบน
ข้างบนข้างบน
รอแล้วกู
โอ้โหโคตรนัวเลยข้างบน
เหี้ยตรงนี้มัน
ฟันกันตับไตไส้พุงขาดมัน
พวกเราไม่ได้เห็นแก่ตัวหรอกแต่พวกเราอยากรอด
นักเรียน ไปนั่งเก้าอี้ไป
ได้ครับ
ครับอาจารย์
กอไก่บวกขอไข่เท่ากับ
คอควาย
<laughs> เชี่ย
โอ้ยเก่งจังวะเฮ้ยพี่ว่าเขาเก่งกว่าพี่แล้วเอ้ยพี่ไอ
เก่งจังเลยว่ะ
ครับผม
หลังเรียนเจอกันนะเราอ่ะ
เฮ้ยจะจีบเหรอจะสารภาพรักพี่หลัง
เออว่ะ
ไม่แล้วอ่ะผมเจอพี่มานานแล้วอ่ะ
เรียนเหรอ เฮ้ย
ฆาตกรไม่มาว่ะเหี้ยทำไงดีวะ
ไปลากมันมาดิเดี๋ยวลากให้รออยู่นี่นะ
มันน่าจะช็อกนะถ้าเกิดมันเห็นเรานั่งเรียนอยู่แล้วมันเข้ามาอย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดูตรงนี้ออกมาดูตรงนี้
ว่ามันช็อกอะ
อะไรพี่
อะไรอะอะไร
เร็วออกมาดูนี่มาดูหันไปดูบนเพดานเนี่ย
ไอ้พี่ ไปพี่
ไม่
พี่
น่า
ออก
ไป
ไปทำมันเลย
มาดูบนเพดาน
ไปแล้วกูไปแล้ว
กู
มุ
ไปแล้วไป
ด
ใครโดน
แล้ว พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
ไอ้โอ้ยผมลงช่วยด้วยพี่ย่าช่วยด้วย
วิ่ง
เอา
วิ่ง
ลุกลุก
ช่วยพี่
ลุกลุกลุก
จุ๊บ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 
ลุก
โอเค
ลุก
แล้วแบ็คละแบ็ค
ไปแบ็คแบ็คโดนเลยโดนเลยแม็ก
กำลังจะมา
กูแอบแล้ว
แม็ก
แบ็คมาดิกลับมาที่ห้องเดิมพี่รอจุกช่วยอยู่
มันเฝ้ามันเฝ้ามัน
เชี่ยเฝ้าเหรอ
เอ็งเห็นบนเพดานไหมเอ็งเห็นบนเพดานไหม
มา เข้า มันเฝ้า มันเข้า
คืออะไรวะ
เอ็งเห็นบนเพดานไหม
ตัวเหี้ยไอพี่ไป
อะไรวะน่ะ เอา
แล้วพี่อะ
มากูตาย
โอ้ยพี่มันมาพี่
กูตาย
ไปแล้วกูมันไปตามว่ะมันไปตามว่ะ
เฮ้ยพี่ไอโดนปะ
พี่ไอโดนพี่ตายเลยพี่ไอตายเลย
กูโดนกูตาย
ประตูเปิดแล้ววิน
ใช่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 
ประตูเปิดประตูเปิดประตูเปิด
ประตูอยู่ใกล้เรา
ประตูเปิดแล้ว
ประตูทางยับยับ
เลยวิน
ไปเฮ้ยประตูอยู่ใกล้มากประตูอยู่ใกล้มาก
วินมันก็วินมันอยู่หลังมึงมันอยู่หลังมึงมันอยู่หลังมึง
เดี๋ยว รอ
หายแล้วมันอยู่ชั้นแรกใช่ไหม
เฮ้ยมาแล้วพี่มาแล้วไปแล้วกู
มันอยู่
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ไปแล้วกู เอาละครับเป็นไงบ้างกับคลิปนี้นะครับ
ไปดูหน้าพี่ยาดิ
ก็สำหรับคลิปนี้ต้องพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เมื่อกี้เขา